สวัสดีครับผม เก็บหลักแล้วครับ วางหญ้าแล้ว กินน้ำแล้วครับ แล้วก็ เอาไปล่ามครับ ล่ามครับ ให้เดินเล่น เดินเล่น ให้เดินกินเป็นวงกว้างครับ เก็บ หญ้า เล่นดิน กินต้นข้าวโพด <laughs> พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ ช่วงเช้า ตามอัธยาศัยเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นภาชนะใส่อาหารม้านะครับ แกก็เล่นซะ บีไปแล้ว นี่ อืมเล่นดินครับ ยืนเล่นดินชิวๆเดี๋ยว เดี๋ยวแล้วออกจากหลักนี่จะไปอาบน้ำ อาบน้ำตอนเช้าให้สักหน่อย ได้ดำๆ เคยอาบถ้าเที่ยงเที่ยงแดดร้อนๆครับ เดี๋ยววันนี้อาบให้แต่เช้าเลย ต้อนรับวันหวยออกครับ สองพฤษภาครับวันนี้ สองพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ อ่าอย่างน้อยๆก็เป็น เป็นการเปรียบเทียบประวัติเขาไว้นะครับ ถึงจะไม่ได้อะไรก็เป็นการเปรียบเทียบประวัติเขาไว้นะครับ <laughs> วันข้างหน้านะครับห้าปีสิบปีนะครับ จะได้รู้ว่าเขาโตใหญ่ขนาดไหน นี่นอนเล่นครับ นอนเล่นดินแล้วครับ นอนเล่นดินแล้วครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ตามดูตามเม้นต์นะครับ ขอบคุณอย่างสูง นี่ หนูเล่นดินแล้วครับวันนี้ <laughs> นอนเล่นได้นะลูก หนูไม่ค่อยโชว์ตัวเวลานอนนะลูก ไปเล่นตรงหลักครับ ก็จะมีหญ้ามีต้นไม้ ครับไปเล่นตรงหลักได้ครับ ปลายโซ่ผมต่อโดยเป็นเป็นเชือกนะครับเชือกที่เส้นที่ลากอยู่เมื่อวานนะครับ เชือกต่อโซ่แล้วก็มัดกับ ต่อไม้เล็กๆไว้ครับ กว้างครับ ถ้าคิดเป็นพื้นที่ รอบโซ่นะครับก็กว้างครับ โซ่ก็น่าจะมีสิบเมตร โซ่เชือกน่าจะมีสิบเมตรครับ เป็นลมต้นยูคาแล้วครับ แอะ แอะ เข้ามันไหม เข้าไหม ต้นยูคาไว้ทำหลังคา เผื่อวันหน้าเรามีหญ้าลูกไว้ทำโครงหลังคาใส่หญ้า หักแล้วครับแยะแล้วแยะแล้ว แยะแล้ว แยะแล้ว <laughs> ใช้งวงใช้งาเก่งอย่าเป็นช้างลากไม้นะ พอสบายเลยเหอะลากไม้เป็นนะ พอพาไปลากไม้เลยเหอะ สบายพ่อเลย ชายลากไม้เป็นนะทำไม้เป็นนะ พ่อไม่ลำบากเลยเหอะ ชอบเล่นอะไรสุดโซ่นะครับเนาะ หักไม้ เท้า โอ้กินยูคา กินยูคาด้วย อืม ยูคา เดี๋ยวว่าเนี่ยครับจะชวนเล่นลงน้ำนะครับ จะชวนลงน้ำเนี่ยเล่น เนี่ยครับ นี่ ชาย ลงน้ำป่ะ เห็นไหม เนี่ย มาดิ มาดิ มาดิมา เออ ลงน้ำเล่นเนี่ย มาดิ อืม เอาลงเอาลงไหมลูกเอาลงไหม เอาลง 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 นอนไหม นอนไหมลูกล้างตัวเองไหม อืม ขึ้นแล้วครับขึ้นมาเล่นต้นไม้เหมือนเดิม ขึ้นมาเล่นต้นไม้เหมือนเดิม กินพักเดียวครับ ป่องเหมือนเดิม เมื่อเช้าเห็นตะวาบนี่จะ แห้งๆครับกินพักเดียวครับกินหญ้าไปหอบแล้วก็มาเดินกิน กินต้นข้าวโพดกินหญ้าที่ที่แปลงนะครับพักนะครับ ตึงเหมือนเดิมครับเนื้อตัว เราก็กลัวจะผอม <laughs> น่าจะอยู่ตัวแล้วครับ เนาะหายอยู่ตัวแล้วเนาะไม่ผอมแล้วนะลูกเนาะ ถอยครับถอยถอย ติดกับจับถอยครับ ถอยครับมาช่องนี้แล้วครับ มาช่องนี้แล้วครับ นี่แล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับ ครับผมหนูขึ้นมาแล้วครับหนูครับสวัสดีดิลูก สวัสดีดิสวัสดีครับสวัสดีครับดิ สวัสดีครับเร็ว เดี๋ยวพ่อจะปิดคลิปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ก็นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมก็ ขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีครับกับเทพลช้างน้อยเมืองไทยครับผมสวัสดีครับ